เล่นแนวตั้งได้นะครับ เนี่ยอย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะ อืมตึงจัด Free Fire เล่นแนวตั้งอะ ใครมันเล่นแนวตั้งได้ตั้งแต่ตอนไหนวะนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่า Free Fire เล่นแนวตั้งได้ สำหรับใครอยากลองก็ต้องลองนะ ขั้นแรกให้ถือโทรศัพท์แนวตั้งไว้อะ แล้วก็ทำตั้งตั้งอะ Free Fire มันก็จะเป็นแนวตั้งให้เองอะ โอ้โห Free Fire เป็นแนวตั้งตึงจ้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ย Free Fire มันเล่นเป็นแนวตั้งได้ตั้งแต่ตอนไหนวะ Free Fire ครับ มันเล่นเป็นแนวตั้งได้ไงอ่ะ แชร์คลิปนี้เพื่อไปบอก จี เอ็ม
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
นะครับปกติเกมที่เราเล่นมันจะเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเป็นแนวเนี่ย
วันนี้เรามาแกะถุงผ้าม่านสวยๆกันค่ะทุกคนพอแกะออกมานะคะเขาก็จะมีเชือกมัดอยู่กับตัวแถบกาวที่มีตีนตุ๊กแกให้เราแบบนี้นะคะ
ตอนแรก ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันเป็นอย่างนี้ตอนไหนไม่รู้อะ
ได้ปืนแล้ว
ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องเจาะ
โอ้โห
ผนังค่ะทุกคน
Free Fire เป็นแนวตั้ง
สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยค่ะ ม่านที่ให้มาก็จะเป็นม่านสองชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นผ้าซีทรูสีขาวด้านหลังจะเป็นผ้าทึบแสงนะคะ นี่เห็นไหมตัวแถบกาวกับตัวตีนตุ๊กแกติดกันได้ง่ายๆแบบนี้เลย ตอนที่หมิงซื้อมากะระยะความกว้างของหน้าต่างถูกนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยาวมากเกินไปนะคะ เวลาติดตั้งก็เลยต้องเอาสูงนิดนึงนะคะ ไม่งั้นด้านล่างมันจะไปชิดกับพื้นมากเกินไปนะคะ กะระยะให้พอดีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นดึงกระดาษกาวด้านหลังออกนะคะ รูดไปจนสุดแบบนี้ค่ะยาวมากเกินสามารถตัดออกได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาม่านของเรามาติดเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวพี่หนิงก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ที่หนิงชอบตรงที่ม่านตัวนี้นะคะ สามารถกันยุงได้แล้วก็กันแสง ยู วี วันนี้เรามาแกะถุงผ้าม่านสุดสวยกันค่ะทุกคน พอแกะออกมานะคะ เขาก็จะมีเชือกมัดอยู่กับตัวแถบกาวที่มีตีนตุ๊กแกให้เราแบบนี้นะคะ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องเจาะผนังค่ะทุกคน ง่ายเลยค่ะ ม่านที่ให้มาก็จะเป็นม่านสองชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นผ้าซีทรูสีขาวด้านหลังเป็นผ้าทึบแสงนะคะ นี่เห็นไหม ตัวแถบกาวกับตัวตีนตุ๊กแกติดกันได้ง่ายๆแบบ นี้เลย ตอนที่หนิงซื้อมากะระยะความกว้างของหน้าต่างถูกนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยาวมากเกินไปนะคะ เวลาติดตั้งก็เลยต้องเอาสูงนิดนึงนะคะ ไม่งั้นด้านล่างมันจะไปชิดกับพื้นมากเกินไปนะคะ
ของอยู่นี่
กะระยะให้พอดีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นดึงกระดาษกาวด้านหลังออกนะคะ รูดไปจนสุดแบบนี้ค่ะ ถ้ายาวมากเกินไปสามารถตัดออกได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาม่านของเรามาติดเลยค่ะ
เล่นแนวตั้งมันเล่นไม่ถนัดอะแล้วมัน
ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะแป๊บ
จะทำอย่างไรให้มันเป็นแนวนอนนะ นั่นแหละนั่นแหละ อือ
ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
หรือว่าเขาไม่เห็นแล้ว
ที่หนิงชอบตรงที่ม่านตัวนี้นะคะ สามารถกันยุงได้แล้วก็กันแสง ยู วี วันนี้เรามาเก็บเสียงผ้าม่านตกแต่งกันค่ะทุกคนพอเก็บออกมานะคะ มันก็จะ มีเชือก
จะหอบหิ้วของไปนอนกับ
เนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนถึงเวลาแล้วนะคะ
It's all in the mind.